แชร์ไอเดียทำกล่องภาพความทรงจำบอกเลยว่าน่ารักแถมคนได้รับประทับใจแน่นอน มาเริ่มกันเลยโดยขั้นตอนแรกเราจะใช้เป็นกล่อง Collection Sweetie Me ของ PICKABOX โดยนำกล่องมาตัดพื้นที่ตรงกลางออกเพื่อใช้เป็นจอภาพก็จะได้แบบนี้ ต่อมาก็จะเจาะรูบนกล่องเพื่อใช้สำหรับสอดไม้ที่จะใช้ขึงกระดาษด้านในตอนนี้ก็จะเจาะเป็นสี่รูแบบนี้เลยนะ
ขั้น
จากนั้นก็ใช้ไม้หรือหลอดอะไรก็ได้เจาะเข้าไปในรูเพื่อใช้เป็นโครงในจอภาพ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่สนุกแล้วก็สร้างสรรค์ที่สุดอย่างการตกแต่งกระดาษที่จะใช้ขึ้นโชว์ในกล่อง ก็เขียนข้อความแล้วก็ตกแต่งตามใจชอบได้เลย อันนี้ก็ติดสติกเกอร์ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความน่ารัก เรียบร้อยแล้วก็จะมายึดตัวกระดาษกับตัวกล่องกัน ซึ่งเราจะใช้สกอตเทปยึดนะแล้วก็ม้วนกระดาษแบบในคลิปได้เลย ขั้นตอนนี้ก็คือต้องค่อยๆม้วนแล้วก็จัดกระดาษนิดนึงนะคะ พอม้วนจนความยาวกระดาษสุดหมดแล้วก็จะติดสกอตเทปเพื่อยึดกระดาษกับหลอดอีกข้าง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็มาปิดเทปปิดงานตรงก้นกล่อง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้กล่องภาพความทรงจำแบบ DIY เองหาไอเดียทำของขวัญน่ารักน่ารักก็ไปทำตามกันได้นะคะ
ใคร